สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมปุ๋ย ชาแนล นะครับ วันนี้จะพามากิน ง่ายๆ ต้มเครื่องในเนาะต้มเครื่องในหมู วันนี้ต้มเครื่องในหมูมีพวกไส้พวกตับพวกปอด โอ้ยเบิ่งปตาแซ่บเลยน้ำแดงจึ่งครึ่งอยู่ แล้วก็มี ของแถมไก่สามไม้ มีไก่สามไม้ไก่ต้องบ่พลาด มีนำทุกคลิป ไก่สามไม้ข้าวเหนียวห่อละห้าบาทสองห่อ แค่นี้อิ่มแล้ว ข้างหลังบรรยากาศต้นไม้ กาไว้เอง มาไม่ต้องว่าอะไรมาชิมเลย เสียบบ่ เสียบน้ำก่อน อืมกลมๆเลย ต้มข้างใน ลอง ชิมตับก่อน ตับรัวหม่ามบ่ อืม หม่ามบ่แม่นตับ ต้มเครื่องในหมู บรรยากาศยามแลง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พายุเข้าสองสามมื้อแล้ว ฝนตกทุกมื้ออยู่ มื้อนี้ ครึ้มมาอยู่ เดี๋ยวก็ตกแล้วมาแลง บรรยากาศตอนนี้กำลังจะค่ำ หกโมงแล้ว หมด หาก็เลิกงาน แซ่บมาเด้อพี่น้องใครอยากนำ ทั้งไก่ทั้งไก่ ต้มเครื่องในหมูกับ ปีกไก่ ปีกไก่ย่าง ก่อนที่เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งติดตามไปนำเด้อครับ พอจะมีกำลังใจให้คลิปนะ อันนี้เห็นลงไปก็ไม่มีผู้ใดมาเบิ่ง ไม่มีผู้ใดมากดไลค์ หรืออย่างไรเนาะใจมันมักอยากเฮ็ด ก็เฮ็ด มีคนเบิ่งก็เฮ็ด ใส่ ฝนกำลังสิมาครึ้มมืดเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ไก่ อืม เครื่องในตอนใหญ่ๆ หั่นตอนใหญ่แห้ง สดๆเต็มปาก บรรยากาศลมไม่ว่ายามแมลง เสียงรถอาทิตย์ดังเนอะจอมใกล้ถนน ห้องพักอยู่ใกล้ถนน หลังจากเลิกงาน พาแล้วมากินข้าว ไปตั้งได้จะกิน ได้ต้มเครื่องในหมู กับไก่ อันนี้ก็พอละกินง่ายๆ ชีวิตลูกจ้างไม่ต้องเอาอย่างมากมาย กินพอนอนหลับก็พอ เอาหลายเดี๋ยวมันสิหลาย ใส่ ต้มใส่ต้มเครื่องในหมู ไก่ อืม อืม ช้อนจมดอกอืม มีม้ามมีปอด มีกระดูกอ่อน มีไส้ รวมกันอยู่นี่ บรรยากาศข้างหลังเป็นต้นไม้ คือกินอยู่ป่านี่พี่น้อง ได้ได้กินอยู่ตึกในห้องแถว ห้องเช่า แต่ห้องเช่าเขามีต้นไม้ มันเลยบรรยากาศคืออยู่ต้นไม้อะ มา หม่ำตอนใหญ่ๆ ข้าวต้มแซ่บ ออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆนัว แซ่บปะครับ อืมใส่ ใส่ตอนนี้ใหญ่ นี่ ใหญ่บ่ใหญ่เต็มซ้อนเลย ประมาณนิ้วหนึ่งความยาวของใส่มา สุดยอด ข้าวต้มเปื่อยเลยครับ คุณน้ำ มันคืออย่างกระดูกอ่อน มันกระดูกอ่อนแบบ กระดูกอ่อนน่าจะเป็นพวกใส่กันนั่นบ่ ใส่แข็งๆมองชิมเบิ่ง อืม อืม แซ่บ มันเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ มันเสียงดังจริงจังจริงจังนะบอกข้างๆเขาก็สร้าง เขาสร้างคอนโด สร้างเชิงรถจากเชือกยังแหละ มันหวันมันหวันไง มา อืม น้ำนัวแห้ง เอาเปรี้ยวๆ ลองคอ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง พอได้อยากมาเด้อ ข้าวแลง หลังจากเลิกงาน กินง่ายๆ ไก่ ไก่ย่าง ใส่ ตอนนี้ไง อืมใส่ ตอนนี้ใหญ่ยาวๆ ปานบริตัดเอาเฉยๆใส่ก็ได้ มันไม่ได้ให้แจ่วจิ้มแบบแจ่วราดมาเลย ราดมาคำหน้ามั้ง สดแบบแซ่บๆ ใส่ต้มไปเปื่อยหนำนัวๆ สุดยอด มันก็มีข้าวเหนียว หมดไปแล้วห่อหนึ่งนี่ห่อที่สอง น้ำนัวแห้ง สดน้ำมีลองคอเลย อืม คนกันชิมาเลย มืดเขามืดเขาเลย งั้นถ้าเบิ่งคลิปหน้าสิมีอิหยังอีก พาพี่น้องมากินอีก จะมากินให้พี่น้องเบิ่งอีก มาลุ้น อิ่มแล้วมันบ่หมด เหลือปอด มันยังเหลือหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งติดตามให้นำเด้อครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ